หันซ้ายก็อโศก หันขวาก็นานา รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็อยู่ปากซอย รอบๆโครงการก็รายล้อมไปด้วยโรงแรมหรูๆ ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง และก็สถาบันการศึกษาชั้นนำอีกหลายแห่งครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมพาคุณมาอยู่ที่ Interlux Premier สุขุมวิท สิบสาม อยู่ใจกลางสุขุมวิทขนาดนี้ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาครับ มาดูความ luxury ของที่นี่กันดีกว่า สวัสดีพี่วิทย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
อินเตอร์ลักซ์พรีเมียร์
สุขุมวิทสิบสามนั่นเองนะครับผมซึ่ง
สุขุมวิทสิบสาม นะครับ
วันนี้เดี๋ยวพี่วิทย์จะพาเรามาทัวร์เนาะแต่เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกไป
ครับ
location อะไรต่างๆนี่ถูกต้องหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ฮะใช่ฮะ
อ่า
ฮะเพราะของเรานี่เอ่อ location ห่างจาก บี ที เอส นานาประมาณแปดร้อย
อืม
เมตร สามารถที่จะเดินทางออกไป Terminal ยี่สิบเอ็ด ทะลุออกซอยได้ง่าย
ได้หมดเลย
หาได้หมดเลยครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงพระเอกของเราอยู่ตรงนี้บ้างดีกว่า
ฮะ ฮะ
นี่ Interlux Premier สุขุมวิท สิบสาม นะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คอนเซ็ปต์ที่นี่
อินเตอร์ลักซ์พรีเมียร์นะครับเราเป็นโครงการ Low Rise แปด ชั้น
ครับ
นะครับคือเราจะสร้างโดยมีคอนเซปต์ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นพรีเมียมกับการเป็นการอยู่อาศัยแบบรีสอร์ทใจกลางกรุงนะครับถ้าจะลองดูด้านบนนะฮะ
ครับ อืม
ด้านบนเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดของชั้นบนเนี่ยเราจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ
อืม
jogging track นะครับ
อืม
มีห้องสมุด library
ครับ
อยู่นะครับมีฟิตเนสอยู่ด้วย
ฟิตเนสก็มีนี่
หนึ่
นะฮะ มีทั้งหมดกี่ยูนิต
งร้อยสี่สิบสาม
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ยูนิต มีกี่ type ครับห้อง
นะครับ ครับของเราจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ one bed นะฮะเริ่มต้น
อืม
one bed ก็ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับแล้วก็ถ้า
ครับ
two bed ก็จะเป็น ห้าสิบหก ตารางเมตร
อืมแล้ววันนี้จะพาเราไปดูห้องวันไหนฮะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เป็น one bed ก่อน
อ้าวไปสิครับมา
นะครับครับ
ดูข้างนอกสวยแล้ว แต่ห้องต้องสวยกว่าอีกนะไป
ครับ ครับ ได้ครับ
นะมาแล้วครับโอ้ห้องสวยมากเลย
ครับเป็นไงฮะ ครับ
นะครับ อันนี้คีย์การ์ดเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับมีมีให้ทุกห้องฮะ
อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับในแต่ละห้อง
โอ้น่ารักดี
นะครับ ครับ
นะครับมาพูดถึงห้องของเราดีกว่า
ครับ ห้องนี้เป็นห้อง one bed นะครับไซส์สามสิบห้าตารางเมตร
ครับ
นะครับก็เราจะให้ตกแต่งครบทุกอย่างฮะ หาทุกอย่าง
fully furnished
fully furnished รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า
แบบนี้เลย ครับเข้าใจง่าย
นะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะที่ครัวเนี่ย
ครับ
กับโต๊ะทานข้าว
อืม
อันนี้เป็นดีไซน์เฉพาะนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ ก็คือหมายว่าทางโครงการเนี่ย
ฮะ ครับ
บิวตรงนี้ขึ้นมา
ครับดีไซน์เฉพาะ
เพื่อตรงนี้เลย
ครับครับเครื่องซักผ้าอันนี้เออเราทำเป็นล็อกอย่างนี้ให้เลยนะฮะ
อ่า
ลงตัวนะครับ
ดีเลยครับ
นะครับฮะ
มันสวยอ่ะ เป็นเป็น
ฮะแล้วก็มีตู้ข้างบนให้เก็บของสมมุติว่าเราซักเสื้อเสร็จเราจะเก็บผ้าก็ง่ายขึ้น
อ่า ครับ
หาง่ายขึ้นดีไซน์ลงตัวนะครับ
โอเค ดีเลยครับวอลเปเปอร์ให้อย่างนี้แล้วฮะ
ครับ ให้ให้ให้ครับให้ครับ
โอ้โอเคเลย
ให้ทั้งหมดนะครับ
มาดูข้างในดีกว่า
ครับ ฝ้าเพดานเนี่ยเอ่อเราทำเป็น step แบบนี้เลยนะฮะโดยเฉพาะรายละเอียดอย่างเช่นผ้าม่าน
ครับ
นะฮะผ้าม่านปกติแล้วเนี่ยนี่เราทำเป็นกันแบบนี้ให้นะฮะทำเป็นร่องให้
ครับ อื
นะครับ
ม อืม
โดยเฉพาะถ้าคุณที่สังเกตระเบียงนะฮะ
ครับ
ด้านนอกเนี่ยที่เราทำเนี่ย
ครับ อืม
เราจะทำราวระเบียงเป็นกระจก
โอ้ยดีเลยครับ
นะทำให้ดูโปร่ง โล่งสบาย
โอ้โอเค
นะครับแล้วก็ประกอบกับเราเรานี่เราทำเป็นสแตนเลส
ครับผม
นะฮะยังไงก็กี่ปีกี่ปีก็ไม่ขึ้นสนิมนะฮะ
นะฮะ ดีครับ นี่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ทีวีอยู่ด้านหน้าก็ดูไม่รู้สึกมันใกล้เกิน นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยมองออกไปเนี่ยกลางคืนน่าจะสวยนะ
ของเราอยู่ใจกลางสุขุมวิท
อืม
นะครับออกมานี่เราก็สามารถที่จะดู แสงสี
ครับ
night flight ได้อย่างสบายแล้วก็ อยู่ในคอนโดที่เหมือนกับเป็นรีสอร์ท
อืม
นี่ครับคุณคุณที่นี่ห้องนอน
ครับ
นะครับ
อืม
ครับของเรานี่จะทำเป็นลักษณะตกแต่ง ครบนะฮะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ให้แบบนี้เลย
ให้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับ
เลิศ เลิศ โอเค นะครับ
เป็นไงฮะพอดีพอดีเราจะทำเป็น
ดีมาก
built-in
อย่างนี้ให้ด้วย อันนี้ร่องอะไรอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่า ครับใช่มีมีโต๊ะนี่โต๊ะเครื่องแป้งอะไรเราก็จะให้เป็น
กระจก อ๋อ
built-in มานะครับ
สวยงามมาก
ครับผมชอบตรงนี้มากเพราะว่าเป็นโต๊ะทำงานที่ทำได้พอดี
อ๋อเหรอฮะ
ลงตัว
อืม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 
นะฮะแล้วก็สามารถทำงานแล้วก็มองวิวออกไปหน้ากระจกได้
อ่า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 ขออนุญาตนะฮะ
นะฮะ ครับ
นี่คุณผู้ชมครับ นั่งให้เป็นตัวอย่าง
ฮะ
เห็นเลย ดูสิครับ นั่งอ่านหนังสือทำงานทำการบ้านอะไร
ฮะ ครับ
นะก็เทควิวออกไปได้เลย
ใช่ฮะใช่
นะ นี่ครับ เป็นส่วนห้องน้ำอ๋อทะลุกันได้เลย
เนี่ยฮะเข้าได้สองทาง
อ่า
นะครับแล้วก็แขกจะมาก็ไม่ต้องเข้าทางห้องนอนก่อนต้องเข้าด้านนอกหาล็อกไว้นะครับ
ก็ล็อกไว้อืม โอเค นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ของห้องสวยๆของเรา เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่า
ครับยินดีครับ
ไป โอ้โห ห้องนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้เป็น two bed
อ่า two bed เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับว่าห้องนี้เป็น
ครับ
ห้าสิบหก ตารางเมตรนะครับเป็น two bed นะครับแล้วก็
อืม ครับ
เป็น two bed ที่มีลักษณะเป็นหน้ากว้าง ถ้าลองสังเกตนะฮะ
อืม ครับ
ห้องของเรานี่จะหน้ากว้าง
ดีครับ
นะนะครับแล้วก็ทำให้ห้องเราดู
กว้างใหญ่
ใช่แล้วก็ฟังก์ชันจะดีนะครับก็จะมีห้องนอนตรงกลางนะครับแล้วก็อันนั้นเป็น
อืม ครับ
master bed
อ่า โอเค
นะฮะ
นะ นี่ก็ถือว่าเป็น ไม่รู้นะ ผมชอบนะ
ครับ
คือเข้ามามีความเป็นคล้ายคลึงกับรีสอร์ทแล้วก็บวกกับทำเลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ตอนนี้โครงการจะเสร็จแล้ว
ครับ ฮะ จะเสร็จแล้วประมาณสิ้นเดือน
ไม่ late ใช่ไหม <laughs> ยังพอมีห้องอยู่ใช่ไหม
ก็ จริงๆแล้วเหลือทุก type อะฮะแต่ว่าจำนวนเหลือไม่เยอะมาก
อ่า
ในแต่ละ type นะครับในแต่ละ
โอเค
type เหลือไม่เยอะมากเพราะว่าของเรานี่ก็จองไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ
งั้นราคาของที่นี่
ครับ
Inter Lux Premier สุขุมวิทสิบสาม
ครับ ครับ
เริ่มต้นที่
สามจุดแปด ล้านฮะเอ่อห้องก็ไซส์ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
ครับ
นะครับ
เริ่มต้นนะฮะ
ครับเริ่มต้นฮะเริ่มต้น
นะจนไปถึงสุดที่ ห้าสิบหก
ครับ
ตารางเมตร
ครับตอนนี้เอ่อเราฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เอ่อฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนนะครับก็ลูกค้าก็สามารถเข้าอยู่ได้นะครับเอ่อจองทำสัญญาแล้วไม่ต้องผ่อนดาวน์
อืม
นะครับแล้วก็ก็ไปเอ่อสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
เอาละนี่ก็คือนะฮะข้อมูลเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือคุณต้องเข้ามาดูเองนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากๆครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ